ทุกคนครับรายการสวนสนามในตอนแรกวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในโครงการที่มีการพัฒนารูปแบบสวนที่ค่อนข้างที่จะแปลกและน่าสนใจทีเดียวครับ โครงการนี้คือโครงการสวน ที่อยู่ภายในโครงการ Jin Wellbeing เป็นคอนโดมิเนียมย่านรังสิตนะครับ โครงการพัฒนาสวนของเขาเนี่ยไม่ธรรมดา เป็นการพัฒนาสวนโดยมีลำธารเป็นแกนกลางของสวน ซึ่งมุ่งพัฒนาสวนในพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยให้มันมีระบบนิเวศเป็นระบบนิเวศธรรมชาติด้วย detail ของสวนเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้วยกันครับ ทุกคนครับผู้ออกแบบ landscape ของที่นี่ก็คือฉมานะครับ คือฉมาเนี่ยจะเป็นบริษัทที่ออกแบบเรื่อง landscape ชั้นนำของประเทศไทยบริษัทหนึ่ง เขาออกแบบโดยใช้น้ำเป็นแกนกลาง แล้วก็พัฒนาให้สวนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่สุดของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ Jin Wellbeing นี้ เพราะว่าตัวสวนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็จะมีตึกที่เป็นคอนโดมิเนียมขนาบข้างซ้ายขวา มันจะเชื่อมเอา facility พวกสระว่ายน้ำพวกพื้นที่อเนกประสงค์ชั้นล่างของตัวคอนโดเนี่ยเข้ากันกับสวนนี้ด้วย ส่วนตัวสวนเนี่ยพอมีลำธารแล้วเนี่ยก็จะมีทำเป็นทางเดินลัดเลาะเลียบไปกับตัวลำธารเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะมาเดินชื่นชมความงามธรรมชาติของสวนนี้ได้ แต่ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดู detail รายละเอียดของสวนนี้ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปคุยกับผู้ออกแบบเขากันก่อนครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าออฟฟิศของฉมานะครับ ซึ่งเป็นผู้ออกแบบ landscape ของโปรเจกต์นี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปคุยกับคนออกแบบว่าทำไมเขาถึงออกแบบสวนมาเป็นแบบนั้นกันครับ ออฟฟิศของฉมาเนี่ยก็จะมีประมาณ 70 ชีวิตนะ อยู่แถวๆเอกมัย จะเป็นออฟฟิศที่เขาออกแบบพวก landscape ทั้งของภาครัฐที่เป็น Public Space แล้วก็ของภาคเอกชนที่เป็นพวก Residential พวกโรงแรม รีสอร์ท office building ออกแบบหมดเลยนะครับ ซึ่งฉมาเนี่ยถือเป็นหนึ่งใน leading landscape designer ที่ใหญ่มาก ๆ ของประเทศไทย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเจอคุณใหม่ครับ ซึ่งเขาเป็น director ของที่นี่ เป็นคนออกแบบโปรเจกต์ที่เรากำลังจะดูกัน สวัสดีครับคุณใหม่ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ก่อนอื่นเนี่ยผมคงต้องถามคุณใหม่ก่อนว่า เรามีแนวคิด ยังไงถึงพัฒนาสวนเป็นสวนหน้าตาแบบนั้นครับ
ครับก็คือโจทย์ของโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เราทำเพื่อผู้สูงวัยอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับเราก็เลยนึกไปถึงว่าบั้นปลายชีวิตเราคงอยากอยู่กับในธรรมชาติที่แบบธรรมชาติแท้จริงอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ไม่ใช่เป็นสวนแค่ตกแต่งแค่สวยงามครับ
ครับ
เราก็เลยกลับไปคิดว่าเราจะสร้างพื้นที่ธรรมชาติที่แบบว่าเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ได้ยังไงทั้งๆที่มันไม่ได้มีอยู่ก่อน
ครับ
ตรงนี้ครับ
แปลว่าไอเดียประเด็นหลักของเขาเนี่ยคือไม่ได้คิดที่จะสร้างแค่สวน แต่สร้างเป็นระบบนิเวศแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แปลว่าตรงนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ไปได้ด้วยตัวเองแบบ sustainable อะไรไปได้เรื่อยๆ
ใช่เรามองถึงว่ามันจะเป็น ป่าที่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นช่วยให้เมืองเราดีขึ้นในอนาคตด้วย
ครับ
เรามองไกลๆเลยครับ เพราะว่าการทำออกแบบสวนเนี่ยเราไม่ได้มองแค่วันสองวัน
ครับ
หรือวันที่มันเสร็จแล้วมันไม่เหมือนอาคารที่พอเสร็จแล้วมันก็ถึงวันที่จะเสื่อมเลยเรื่อยๆถูกป่ะครับแต่สวนเนี่ยวันที่มันเสร็จเนี่ยเป็นวันที่มันเพิ่งเริ่มต้นจะเจริญเติบโตจะแบบ
ครับ อืม อืม มันเหมือนมีชีวิต
มีชีวิตใช่
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆเติบโตในแต่ละ section ไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็ อืม
อืมทีนี้มันมีความยากลำบากไหมครับในการพัฒนาสวนในรูปแบบนั้นครับ
ก็มา มันผมว่ามันต้องคิดไว้ก่อนว่าเราจะปลูกอะไร
อืม
คำว่าเราสร้างระบบนิเวศสมบูรณ์แน่นอนคุณจะบอกว่าปลูกป่าปล่อยให้มันเติบโตเองมันก็จะเป็นป่าได้เหมือนกันถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันแต่แน่นอนเราทำป่าที่เราต้องมีคนเข้าไปอยู่อาศัยเราก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์จัดการพื้นที่ให้ดีให้
ครับ ครับ
make sure ว่ามันสามารถเติบโตได้แล้วก็เราสามารถเข้าไปใช้งานกับมันได้จริงๆส่วน
ครับ
site นี้ความยากก็น่าจะอยู่ที่ site เนี้ยเราก็รู้และรังสิตเนี่ยก็เป็นพื้นที่ลุ่มเป็นพื้นที่ต่ำตอนแล้วมันก็กรุงเทพก็มีความเสี่ยงกับน้ำท่วมอยู่2ประเภทใช่ไหมครับหนึ่งก็คือน้ำท่วมขังที่เวลาฝนตกหนักๆมาเราเจอกันทุกที่หรือน้ำท่วมที่มาจากภาคเหนือที่ค่อยๆน้ำหลากที่ค่อยๆมาเรื่อยๆ
น้ำหลาก หลากมาเรื่อยๆครับ
ซึ่งตอนที่ปี 2011 เราก็รู้กันว่ามันเป็นปัญหาหลักเลยที่มันจะลงมาแล้วรังสิตอยู่ทางเหนือก็เป็นที่ปะทะน้ำตรงนั้นก่อนฉะนั้นเราเวลาเราคิดเนี่ยเรื่องพื้นที่เขียวกับน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันเราต้องคิดไปด้วยกันการจัดการน้ำกับพื้นที่เขียวต้องมาด้วยกันเพราะไม่งั้นคุณปลูกป่าไป
ใช่ครับ ครับ ครับ
คุณเอาน้ำที่ไหนมาดูแลเราจะอัดน้ำประปาไปอย่างเดียวก็ดูไม่คุ้มค่าดูไม่ฉลาดเท่าไหร่
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คิดไป ประกอบไปด้วยเรื่องเกี่ยวกับการจัดการน้ำป้องกันน้ำท่วมไปด้วยแล้วขณะเดียวกันเราก็เก็บน้ำไว้ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ของเราด้วย
อืม ครับก็คือมีการบริหารจัดการน้ำไม่ให้น้ำมันท่วมเข้ามาในสวนในไซต์
ใช่
ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำเราก็ต้องมีการบริหารจัดการให้มีน้ำในสวนนั้นเอากลับมาใช้ในสวนได้ด้วยประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็สิ่งที่เราทำก็คือเราในปกติเนี่ย site ถ้าเห็นกันเนี่ยคนทั่วไปจะเลือกที่จะถม site ขึ้นมาสูงสูงสูงกว่าชาวบ้านแต่ผลปรากฏคือมันไม่ได้ดีต่อเมืองของเราเพราะว่าคุณถมสูงไปน้ำก็ไปกองที่เพื่อนบ้าน
ครับ อืม ใช่
แล้วเพื่อนบ้านเขาก็จะถมสูงในที่สุดมันก็กลับมากองที่เราใช่มันไม่จบสักทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำเสนอลูกค้าไปก็คือเราไม่ต้องไปถม
แล้วเราก็ไหลมาที่เราใช่ ครับ อืม
เราเป็นพื้นที่ลุ่มอยู่แล้วเราอาศัยพื้นที่ลุ่มนั้นแหละเป็นการกักเก็บน้ำเราเพียงแต่ทำขอบ
อืม
site ที่เป็นถนนเนี่ยให้สูงขึ้นมาหน่อยเพื่อป้องกันน้ำที่จะไหลเข้ามาจากข้างนอกแต่น้ำข้างในของเราอ่ะเราจัดการตัวเองได้และ
ครับ ครับ ครับ
site เนี้ยมันเป็นยาวๆใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เลยนึกถึงไปว่าเราอยากสร้างแบบ คลองอยู่กลาง
ครับ
site เนี่ยที่ไหลไปตลอด site
อืม
แล้วก็อาศัยตรงนั้นนะเป็น main drain ที่จะรับน้ำแล้วก็ในขณะเดียวกันตัวคลองเราก็จะปลูกพันไม้สองข้างเพื่อให้มันช่วยให้น้ำมันใสสะอาดโดยธรรมชาติด้วย
อืม ครับก็กลายเป็นว่าเราจะมีคลองลำธารธรรมชาติที่ทำหน้าที่แบบดึงน้ำหรือเชื่อมโยงน้ำในแต่ละพื้นที่โซนต่างๆแล้วก็ลากเข้าไปกักเก็บอย่างแก้มลิงของเราที่เรามีไว้อ๋อโอเคครับ
ใช่ ใช่ครับ อืม แล้วก็ เราเลือกพันไม้ที่สามารถช่วยในการ ดูดก็เรียกดูดซึมของเสียในน้ำเพื่อให้มันใสโดยธรรมชาติของเขา
ก็ที่เราเห็นก็จะเป็นพวกคล้าน้ำพวกต้นไม้ต่างๆที่ปลูกริมตลิ่งอะไรพวกนี้กก
กาน้ำ กกนี่ก็ช่วยมากในการดูดซับ
พวกนี้มันจะช่วยตรึงพวก อินทรีย์สารพวกสารแขวนลอยอะไรต่างๆให้น้ำใสขึ้น
น้ำใสด้วยแล้วก็สะอาดด้วย
แล้วภาพสุดท้ายที่เราอยากจะให้โปรเจกต์สวนนี่มัน final เนี่ยเราอยากได้เป็นอะไรครับ
อยากได้เป็นอะไรเราก็อยากได้เป็นป่าเลยเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะครับที่เราอยากได้
แปลว่าระบบนิเวศที่สมบูรณ์เราคงไม่ได้พูดถึงแค่แบบ
ภาพนั้น
น้ำต้นไม้เราคงต้องพูดถึงนก แมลงสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอันนี้มันถ้าลงไปใน detail ของการเลือกพันไม้อะไรต่างๆตามจุดต่างๆเราก็จะเลือกวิธีการเลือกพันไม้ของโปรเจกต์นี้จะเป็นการเลือกพันไม้ที่หลากหลายมากๆเราใช้พันไม้แบบมากกว่า100ชนิดในโปรเจกต์เดียว
ครับ โอ้
นะ
ใช้พันไม้มากกว่า100ชนิด
แล้วเวลาเราเลือกอะแต่ละชนิดมันก็จะมี property ในการเราก็รู้ว่ามันสามารถดึงดูดนกได้อะไรเงี้ยมันจะมีเมล็ดเล็กๆที่จะนกชอบมากินอยู่แล้วหรือว่าส่วนที่เป็นริมน้ำก็จะเป็นต้องเป็นต้นไม้ที่
ครับ
เขาเรียกอะไร อยู่ในน้ำได้นิดนึงเพื่อให้มันสามารถเป็นที่ที่เขาชอบอยู่จริงๆของต้นไม้แต่ละต้นสเปคของโปรเจกต์นี้เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องมาต้นไม้ใหญ่ตั้งแต่ต้นแต่มันเป็นการสร้างระบบนิเวศเพราะฉะนั้นเราเน้นที่ต้นไม้ที่มีความหลากหลายทั้งขนาดด้วยคือมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ซึ่งมันก็จะสร้าง
ครับ
layer ของเหมือนในป่าจริงๆที่ถ้าไปเดินป่าเราก็จะเห็นว่า layer ของต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้เท่ากันหมดมันจะมีต้นเล็กต้นใหญ่คละกัน
ครับใช่มีระยะสูงต่ำต่างกันด้วย
แล้วเราก็อยากให้มันแบบ succession ไปตามธรรมชาติอย่างนั้นจริงๆ
ครับ ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่า สวนและลำธารของที่นี่มันไม่ใช่เป็นลำธารคอนกรีตแบบที่เราเห็นทั่วไปคือสร้างเป็นคอนกรีตขึ้นมาเสร็จแล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลบนคอนกรีตซึ่งอันนั้นมันจะดูแบบไม่เป็นธรรมชาติแต่ที่นี่จะใช้เป็นการขุดดินสร้างเป็นลำธารธรรมชาติจริงๆ
ครับ ใช่
ซึ่งการทำแบบนี้มันยากกว่าเยอะอันเนื่องมาจากว่าเราต้องทรีตน้ำให้มันใสทั้งที่มันไม่มีคอนกรีตไม่มีแผ่นคอนกรีตรองข้างล่างแล้วก็จะมีพวกตะกอนขุ่นนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆซึ่งเราต้องบริหารจัดการโดยใช้พืชน้ำ
ใช่ ครับ ใช่
ต้นไม้ที่อยู่ริมตลิ่งอะไรต่างๆพวกนี้
พืชน้ำก็เป็นเหมือนเครื่องกรองน้ำธรรมชาติอะไรกันถ้าเรียกง่ายๆแล้วเพราะว่าเราโชคดีที่พื้นที่รังสิตตรงนี้เหมือนดินข้างใต้มันค่อนข้าง
ใช่ครับ ครับ
compress อยู่แล้ว
มันเป็นดินเหนียว
เป็นดินเหนียวอยู่แล้วพอเราขุดไปแล้ว
ครับ
test ดูเนี่ยมันกักเก็บน้ำได้โดยธรรมชาติของมันเองเราก็เลยไม่ต้องไปทำ
ครับ ครับ
lining ข้างใต้มันแล้วข้อดีคืออย่างเงี้ยมันทำให้
ครับ
natural succession มันเป็นแบบธรรมชาติที่สุดคือดินต้นไม้แล้วมันสัมผัสดินที่พื้นทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ
ครับ ครับ ก็แปลว่าต้นไม้ที่เราปล่อยให้ปลูกตั้งแต่เล็กๆเนี่ยไล่ตั้งแต่ริมตลิ่งขึ้นไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะหยั่งรากลึกยึดริมตลิ่งอะไรขึ้นไปได้ด้วย
ใช่
โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปเจอปูนเจออะไรพวกนี้
ใช่คือใน concept ของ การ sustainable development จริงๆแล้วเนี่ยเราควรปล่อยให้น้ำเนี่ยซึมลงไปในดินมากที่สุดเพราะไม่งั้น
ครับ ครับ
ถ้าเราไปทำ pave เยอะๆเนี่ยน้ำไม่ซึมในดินตรงนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้น้ำใต้ดินไม่ balance กัน เพราะฉะนั้นบางที่มันเลยเกิดทรุดไปต่างกัน
ครับ
ซึ่งเป็นปัญหาตามมา
ครับ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยที่ กฎหมายต่างๆที่ออกมาก็เพิ่มการซึมน้ำลงไปในดินให้มากขึ้น
ครับ
ถ้ารู้จักกฎหมายของ BAF พื้นที่ซึมน้ำอะไรเงี้ยต่าง
ครับผมครับ ก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งเรื่องของ sustainable ก็คือพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ถมดินขึ้นมาแต่เป็นดินพื้นที่ดินดั้งเดิมเลย
ดินดั้งเดิมเพียงแต่เราก็ปรับแต่งตามการใช้งานของเรา
ครับก็ปรับเนินปรับ slope อะไรต่างๆ
ครับ
ส่วนการใช้งานจริงๆพอเราสร้างสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศที่ให้มันมีแบบพื้นที่ริมตลิ่งพื้นที่ชายน้ำต้นไม้ต้นอะไรเล็กๆน้อยๆมีกบเขียด มีแมลงมีนกอะไรต่างๆแล้วเนี่ยแล้วคนใช้งานจริงๆเขาจะได้สัมผัสกับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราดีไซน์ไว้ยังไงครับ
ครับก็คือไอ้ตรงกลางระหว่างอาคารเนี่ยมันก็จะเป็น เหมือน จุดขายหลักของเราเลยมันก็คือตัวป่าที่ห้องทุกห้องก็จะมองเข้ามาแล้วก็ทางเดินหลักเนี่ยก็จะเดินผ่านตรงป่านี้เลยผ่านเดินเรียกว่าเดินเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆเราก็สามารถคนก็สามารถเดินแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเห็นได้ยินเสียงน้ำไหลเห็นปลาว่ายกบเขียดอะไรต่างๆ
ครับ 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 ใช่ครับเพราะว่าแนวการสร้างทางเดินก็จะทำเป็นทางเดินที่ไม่เหมือนกับปกติก็จะเป็นทางเดินเลาะเลียบริมคลองไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็อยู่ในระดับที่ต่ำหน่อย
แล้วเราก็ตั้งใจให้ทางเดินมัน cross กับคลองบางทีถ้าไปสังเกต
แล้วก็มีสะพานข้ามเล็กๆอะไรอย่างนี้
ใช่มันก็จะได้มีสะพานข้ามเราจะได้สัมผัสช่วงที่คุณข้ามสะพานเราทำที่นั่งไว้ด้วยเพื่อให้แบบเอ้ยอยากนั่งริมสะพาน
ครับ ได้นั่งได้อะไรได้ครับ
ดูน้ำได้เงี้ยคือ พอมาถึงส่วนที่ดีไซน์อ่ะเราก็ต้องดีไซน์ตามปกติเราก็ต้องคิดว่าคุณเดินไปตรงนี้คุณเห็นอะไรที่สวยงามตามจุดต่างๆเราทำพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้ผู้สูงวัยอ่ะได้มีโอกาสมาเจอกันเขาไม่รู้จักกันก็จริงแต่ว่าเราทำพื้นที่ให้มันมีกิจกรรมต่อเนื่องต่อเนื่องกันมองเห็นกันได้เพราะว่าเราอยากให้เกิดปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นมาเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
คนที่เลือกจะมาอยู่ที่นี่เขาก็อยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเราอยากให้เป็น community ที่ดีอ่ะที่มีอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขท่ามกลางธรรมชาติตรงนี้
โดยใช้สวนตัวนี้แหละเป็นตัวเชื่อมให้คนสามารถที่จะมาเดินเล่นทำปฏิสัมพันธ์กันได้
ใช่ครับ ใช่
อยากจะให้คุณใหม่แนะนำว่าสำหรับคนที่มีโอกาสไปเดินที่สวนนั้นเนี่ย ให้เขาสังเกตอะไรเป็นกิมมิคสำคัญที่เราตั้งใจแอบซ่อนไว้ในสวนนั้น ให้คนทั่วไปเนี่ยได้เห็นและได้เรียนรู้จากสวนนั้นครับ
ครับความจริงในตัวสวนเนี่ยภาพรวมมันก็เป็นระบบนิเวศเป็นป่าก็จริงแต่พอเราเข้าไปเดินดู
ครับ
สังเกตดูในรายละเอียดต่างๆมันจะค้นพบ อะไรที่น่าสนใจมากมายเพราะว่าต้นไม้ที่เราเลือกมาก็ดี
ครับ
บางส่วนเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้กินได้
อืม
ที่จะออกดอกออกผลเลย
อ๋อ แบบเด็ดกินได้เอาไปจิ้มน้ำพริกกินในห้องอะไรอย่างนี้
เด็ดกินได้เลย ตอนนี้ผมว่าส้มโอนะกำลังออกอยู่
เออ มีส้มโอด้วยครับ
วันก่อนเพิ่งไปออกเต็มต้นเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะเป็น เรียกว่า เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้การเดินสวนแต่ละวันเนี่ยไม่น่าเบื่อ
ครับ
เพราะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
บางทีต้นนี้ก็จะออกดอกบางทีกลุ่มต้นนี้จะกลิ่นหอมมาเลย
อืม อืม
เดินเดินผ่านดงนี้ก็จะหอมมาเลย
อืม
บางทีก็จะเนี่ยและส่วนที่เป็นไอ้ไม้กินได้อะก็จะเป็นเราก็จะมีโต๊ะให้เผื่อคนเขามาทำกับข้าวกินด้วยกันเลยตรงนั้น
อ๋อแบบหยิบมาทำสลัดจิ้มน้ำพริกอะไรกันอย่างนั้นได้เลย
ใช่ มี edible garden ก็คือพวกไอ
ครับ
เขาเรียกอะไรสมุนไพรไทยต่างๆต่างๆที่
ครับ ที่ปลูกแทรกเอาไว้
ปลูกแทรกเอาไว้ตามที่ต่างๆเลย
อืม อืมใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าทุกคนที่ไปเดินในสวนเนี่ยเห็นแต่ภาพจะไม่สังเกตว่าจริงๆแล้วในสวนนั้นมันมีกลิ่นด้วย
ใช่หอม
คือมีกลิ่นที่มันแบบโซนนี้มีใบเตยก็จะมีกลิ่นใบเตย
ครับ
โซนนี้มีพวกสมุนไพรอย่างอื่นที่ใช้ปรุงอาหารได้มันก็จะมีกลิ่นแบบอาหารที่เราเคยคุ้นเคยกันอะไรแบบนั้น
ครับ และแน่นอนว่าสัมผัสที่นอกเหนือไปจากกลิ่นกับสายตาที่มองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเสียงอีกเราได้ยินเสียงนก
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปเดินในที่นี้จะแบบได้ยินเสียงนกผมว่าประมาณเกิน20ชนิดอะเสียงมันหลากหลายมากมันสิ่งเหล่านี้พอมันรวมๆกันเนี่ยมันทำให้เกิด
นกเยอะ ครับ
ความผ่อนคลายครับที่ดีเป็นแบบ healing landscape
อืม
ที่เราอยากให้เกิดขึ้นเราก็เลือกจำนวนต้นไม้เนี่ยที่ถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยสามารถ produce ไอออกซิเจนเนี่ยเพียงพอที่จะเลี้ยงกับคนทุกคนในโครงการ
อ๋อครับ
เลย
ก็คือจำนวนของต้นไม้เนี่ยมันสามารถผลิตออกซิเจนออกมาได้มากพอที่คนทั้งโครงการจะได้รู้สึกถึงอากาศที่มันสดชื่น
สดชื่นอยู่ตรงนี้ครับ
อืม ครับอันนี้ก็จะเป็น หัวใจ เป็นกิมมิคที่ซ่อนอยู่ในหัวใจสำคัญของสวนอันนี้
ใช่ครับ
ที่ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ไปเดินดูอะลองไปสังเกตใน detail พวกนี้เพราะไม่งั้นเดินผ่านๆเราก็จะคิดว่ามันมีแต่ลำธารอย่างเดียว
อืม ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณใหม่สำหรับวันนี้ที่ให้ข้อมูลที่สำคัญมากๆสำหรับการเข้าใจในสวน
ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สวนนี้ แล้วก็ไปดูรายละเอียด detail ของสวนให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้อีกครับ การเชื่อมโยงพื้นที่สวนเข้ากับอาคารนะไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยเราเดินออกมาจากตัวตึกอาคารของเรา ก็จะเจอพื้นที่ส่วนกลางก่อนของแต่ละตึกจะไม่เหมือนกัน อย่างตึกนี้จะเป็นลานอเนกประสงค์ แต่บางตึกเนี่ยก็จะเป็นพวกสระว่ายน้ำอันนี้แล้วแต่ว่าเราอยู่ตึกไหน แต่พอเราจะเข้าสวนปุ๊บเนี่ยเดินมานิดเดียวเราจะไม่เห็นว่ามีอะไรกั้นเลย ไม่มีประตูอะไรเลยนะครับ เดินมาปุ๊บจะมาเจอทางที่ลงไปสวนได้เลย ซึ่งทางที่ลงไปสวนเนี่ยเขาจะออกแบบโดยมี detail อย่างแรกก็คือ ไม่มี step จะเป็นทางกว้างที่พร้อมจะให้เราเข็นรถเข็นได้อย่างสะดวก โดยที่สามารถจะหมุนรถเข็นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีราวจับที่เป็นราวจับ2แบบ แบบที่คนปกติทั่วไปจับก็จับแบบนี้สูงๆหน่อย ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นราวจับแบบระยะเตี้ยหน่อย เพื่อให้ผู้สูงวัยหรือคนที่ใช้ไม้เท้าค้ำยันอะไรต่างๆ สามารถที่จะจับและพยุงตัวได้อย่างสบายครับ เวลาเราเดินบนพื้นที่ทางเดินเนี่ยยาวนะเขาจะเดินได้เป็น100 เมตรเลย เวลาผู้ใหญ่มาออกกำลังกายเดินไปเดินกลับนี่ได้เป็นกิโลนะครับ เพราะว่าพื้นที่ทางเดินของสวนนี้มันยาวมาก สองข้างทางเนี่ยก็จะปลูกต้นไม้ทั้งไม้ดอก ไม้ผลไม้ใบให้ร่มเงา ซึ่งในวันนี้เราอาจจะเห็นว่ามันยังไม่ได้มีร่มเงามาก เพราะว่าต้นไม้เพิ่งเอามาลงได้ไม่นาน แต่ต้นไม้ที่เอามาลงส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะแปลกตาทีเดียวอย่างเนี้ยก็จะเป็นมะตาดอันนี้ให้ผลเอาไปแกงได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกกระทิงนะครับ มีพวกแก้วมุกดาที่ให้ดอก ซึ่งพวกนี้เวลาเราเดินผ่านเนี่ยนอกจากร่มเงาแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของกลิ่น เรื่องของใบเรื่องของ texture ที่ทำให้เรานึกถึงอดีต เพราะว่าของพวกนี้มันจะไม่ใช่ของที่ปลูกทั่วไป จะเป็นปลูกในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ เวลาเราเดินเดินเดินมาเนี่ยแทบจะทุกระยะ 50 เมตรเนี่ยเขาจะทำพื้นที่นั่งพักไว้ให้ ตัวพื้นที่นั่งพักตรงนี้จะอิงอยู่กับตัวคลองทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นคลอง เห็นต้นไม้ที่ขึ้นริมคลองได้ จุดประสงค์ของการทำพื้นที่แบบนี้มาไว้เนี่ยเพื่อ ให้ผู้สูงวัยหรือคนที่เดินเล่นเนี่ยมีจุดสำหรับการนั่งพักได้เวลาเดินแล้วเหนื่อย กับอีกอันนึงก็คือ เพื่อให้เป็นพื้นที่พบปะกันระหว่างสมาชิกที่ใช้พื้นที่ในบริเวณนี้ เขาจะได้มีจุดให้นั่งพัก นั่งคุยหรือทักทายกันได้ มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้ครับ ต้นไม้ที่นี่ค่อนข้างที่จะแปลกไม่ค่อยใช้ซ้ำกับที่อื่นนะครับเขาใช้ต้นไม้หลายชนิดมาก อย่างอันนี้ก็จะเป็น มะม่วงหิมพานต์ซึ่งในบางฤดูเนี่ยก็จะออกเป็นมะม่วงหิมพานต์ออกมาเป็นลูกเหลืองๆเต็มต้นเลยนะครับ พวกนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆ เขาจะใช้ต้นไม้ต้นไม่ใหญ่ จะเป็นไม้แบบวัยรุ่นต้นไม่ใหญ่มาก เพื่อที่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยอีกสัก 3-4 ปี เราสามารถที่จะถอดค้ำยันออกแล้วให้เขาโตธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องใส่ค้ำยันเลยครับ และจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น detail การออกแบบอีกแบบหนึ่งของเขา คือจะทำเป็นสะพานเดินข้ามลำธารเล็กๆเนี่ยจะข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยจะมีสะพานแบบนี้เยอะ แล้วตัวสะพานพวกนี้เขาจะทำเป็นที่นั่ง เพื่อให้เราชื่นชมกับพวกต้นไม้ริมลำธารพวกน้ำที่มีปลาแหวกว่ายไปมา ที่นั่งก็จะคล่อมอยู่กับตัวลำธารทำให้เราสามารถที่จะมองดูลำธารได้ เวลามันไหลผ่านตัวเราไปครับ ทุกคนครับสวนของที่นี่มันมีกลิ่นด้วยนะฮะเพราะว่าเขาตั้งใจปลูกไม้หลายชนิด อย่างเช่นเตยหอมพวกนี้เอาไว้กระจายกระจายกันในหลาย ๆ จุดเลย ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในต้นไม้ทานได้ ที่ลูกบ้านสามารถที่จะมาตัดเอาไปใช้งาน เอาไปทำขนม เอาไปทำน้ำใบเตย ซึ่งไม่ได้มีแค่ใบเตยอย่างเดียว มันจะมีพวกพืชพันธุ์อย่างอื่นอีกหลายชนิดเลย ที่อนุญาตให้ลูกบ้านเนี่ยเด็ดหรือเก็บเอาไปกินได้ครับ ปลายสุดของตัวลำธารของสวนเนี่ยก็จะไหลลงไปยังส่วนของบ่อ ซึ่งเป็นบ่อที่เขาใช้เป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำไว้ จริงๆที่นี่เขาเรียกว่าเลคแต่จริงๆผมคิดว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะเรียกว่าเลคได้ บ่อตรงนี้ก็จะทำเป็นบ่อบัวปลูกพวกค้าน้ำพวกบอนให้มันดูดซับพวกอินทรีย์สารทำเป็นเหมือนกับพื้นที่สำหรับบำบัดน้ำโดยใช้พืชธรรมชาติ เสร็จแล้วน้ำตรงนี้ก็จะถูกปั๊มกลับไปใช้วนเข้ามาในลำธารแล้วก็ไหลกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งครับ พื้นที่บริเวณรอบตัวบ่อตัวนี้ก็จะมี jogging track สำหรับเดินหรือวิ่งออกกำลังกายรายรอบได้ด้วยครับผม ทุกคนครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับต้นส้มโอ ซึ่งกำลังออกผลเลยนะครับ นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่อยากจะให้ทุกคนดู เพราะว่า วิธีคิดวิธีการออกแบบและการเลือกใช้ต้นไม้เนี่ยเขา จัดออกมาให้มีพวกไม้ผล และก็ไม้ที่มันกินได้ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว แล้วมันออกดอกออกผลให้เราเก็บใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะอันเนื่องมาจากว่าพื้นดินบริเวณนี้ไม่ใช่ดินที่เอาดินมาถมแล้วก็สร้างโครงการ แต่เป็นดินพื้นที่ดั้งเดิมของบริเวณย่านนี้เลย ซึ่งมันมีการสะสมของพวกตะกอนน้ำหลากอะไรต่างๆทำให้มันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เราจึงเห็นเขาใช้ไม้ผลหลายชนิดที่เอามาปลูกให้ลูกบ้านได้เก็บกินได้ เช่นส้มโอ มะขามป้อมอย่างเงี้ยขนุนอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพวกหม่อนที่เก็บกินได้ตลอดปี มีพวกเชอร์รี่ มีอีกสารพัดเลยครับที่เขาปลูกไว้ให้ ซึ่งหลาย ๆ ชนิดเนี่ยมันจะออกเป็น season ด้วยครับ ทุกคนครับที่นี่นอกจากสวนที่จะทำเป็นสวนปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำสวนบำบัดด้วย สวนบำบัดของที่นี่ก็จะมีพื้นที่ที่เขาเอาหินธรรมชาติที่คละไซส์คละขนาดกันมาทำเป็นโซนนิ่งเพื่อให้เราถอดรองเท้าแล้วก็มาเดินเดินแบบสัมผัสหินธรรมชาติ เหมือนกับนวดฝ่าเท้า ในขณะที่พื้นที่ทางด้านนี้เขาก็จะทำเป็นพื้นที่เหมือนกับเดินเหมือนกันนะพื้นที่เดินแต่พื้นเนี่ย จะเป็นพื้นนุ่มหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นเหมือนกับยางสังเคราะห์นะครับ เวลาเดินหรือเวลาเหยียบหรือเวลาอะไรล้มจะได้ลดอาการบาดเจ็บลงไปนะครับ แล้วก็จะมีพวกราวจับให้เดินเหมาะสำหรับผู้สูงวัยหรือผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสภาพร่างกายมาใช้พื้นที่บริเวณแถวๆนี้เพื่อช่วยในการ recover หรือฟื้นฟูสภาพร่างกายตัวเองครับ อย่างไรก็ดีทุกคนครับสวนที่เห็นสวยๆเป็นธรรมชาติเป็นระบบนิเวศแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็ต้องการการบำรุงรักษาเยอะพอสมควรนะครับสวนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของชีวิตอะต้นไม้มันคือสิ่งมีชีวิตพอรวมกันเป็นสวนปุ๊บนี่คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีการเจริญเติบโตแก่ตายได้ดังนั้นเนี่ยต้องมีการคอยเปลี่ยนต้นไม้คอยตัดเล็มกิ่งกวาดเก็บใบอะไรพวกนี้และก็สิ่งสำคัญก็คือว่าต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆในวันนี้มันจะมีช่องแสงให้เราเห็นว่ามีแสงธรรมชาติส่องลงมาที่ลำธารตรงนู้นตรงนี้ให้เราปลูกไม้พุ่มไม้ที่คลุมดินได้แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเราดูแลต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ยืนต้นไม่ดีพอแล้วร่มเงามันเยอะเกินไปเนี่ย ไอ้พวกต้นไม้ที่อยู่ตามพื้นเนี่ยมันไม่ได้รับแสงมันอาจจะตายไปได้เราต้องมาคอยเปลี่ยนต้นไม้พวกนี้ให้เป็นต้นไม้ที่มันแบบอยู่ในร่มเงาได้อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องคอยดูแลไปตลอดอายุการใช้งานของสวนครับ และสวนแบบนี้เนี่ย นอกจากที่เขาทำออกมาสวยๆแล้วเนี่ยการดูแลเนี่ยต้องเข้าใจเขาด้วย อย่างเช่น พวกน้ำลำธารพื้นที่ริมตลิ่ง ต้องปล่อยให้มีสัตว์อะไรบ้าง ต้องปล่อยให้มีพืชชนิดไหนบ้าง อันนี้เราต้องทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อย่างเช่น พวกพื้นที่ริมตลิ่ง พวกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในน้ำการจะเอาสัตว์ชนิดใดมาปล่อย หรือให้มีการอยู่อาศัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นระบบนิเวศที่กระทบกระเทือนถึงกันและกันไปหมด เราต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้พอสมควรนะครับในการดูแลรักษาสภาพระบบนิเวศของสวนแห่งนี้ ให้มันสวยงามอยู่ในสภาพแบบที่น่าใช้แบบนี้ไปได้ตลอดครับ ส่วนพื้นที่น้ำที่เป็นต้นน้ำตรงนี้จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งรับแสงแดดเต็มที่ ซึ่งมันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ต้องบริหารจัดการ เพราะ มันจะมีพวก ตะไคร่น้ำชนิดนี้จะเป็นตะไคร่น้ำที่กำจัดค่อนข้างที่จะยาก ตะไคร่น้ำพวกนี้มันเกิดขึ้นมาจากความฟุ้งของตะกอนแล้วก็แสงแดดที่มีมากเกินไปทำให้เกิดการบูมของตะไคร่ขึ้นมา ซึ่งอันนี้มันมีสาเหตุมาจากเรื่องง่ายๆเลยครับ ก็คือมีการปล่อยปลาคาร์ฟลงไป แล้วปลาคาร์ฟเนี่ยมันจะคุ้ยดินคุ้ยอะไรตลอดเวลาทำให้ลำธารเนี่ยมันขุ่นตั้งแต่ต้นน้ำแล้วก็มีแสงแดดมากๆ ก็ทำให้เกิดเป็นตะไคร่น้ำแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่คิดอะไรไอ้พวกนี้ก็เป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่เราควรจะยอมรับได้ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ แต่ถ้าเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นไม่ยากครับ เราก็แค่เพิ่ม shading หรือเพิ่มร่มเงาให้กับพื้นที่บริเวณนี้ อาจจะเอาบัวมาลง อาจจะปลูกพืชน้ำในบริเวณนี้มากขึ้น เพื่อทำให้มันดูดซับอินทรีย์สาร พวกตะไคร่น้ำและน้ำมันจะได้ใสขึ้นนะครับ ตะไคร่น้ำก็ลดลงไปด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาปลาคาร์ฟออกไปครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปลาชนิดอื่น ที่มันกินตะไคร่น้ำพวกนี้ ก็จะช่วยทำให้น้ำตรงนี้มันใสได้ครับ ที่เด็ดของการออกแบบที่นี่อย่างที่เราบอกทุกคนไปก็คือว่า ลำธารของที่นี่เป็นลำธารธรรมชาติ ไม่ได้เป็นคอนกรีตไม่ได้เป็นอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยวิธีการบำบัดน้ำในลำธารให้มันใสให้มันเป็นธรรมชาติ ก็คือการใช้ต้นไม้พวกนี้ เราอาจจะรู้สึกว่าต้นไม้มันอยู่บนบก แล้วทำไมมันไปบำบัดอะไรอยู่ในน้ำได้ จริง ๆ แล้วต้นไม้พวกนี้ มันจะขึ้นอยู่ริมตลิ่งแล้วมันจะมีรากอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นรากแบบนี้ ชอนชัยลงไปในน้ำแล้วก็ไป ทำหน้าที่ในการตรึงเอาพวกสารแขวนลอยสารอินทรีย์ต่างๆ ที่ปนอยู่ในน้ำเนี่ยให้มันตกตะกอนกดลงไปน้ำมันถึงได้ใส แล้วก็มันลดพวกปุ๋ย พวกแอมโมเนียสารเคมีที่อยู่ในน้ำให้มันลดลงไปด้วย ดังนั้นตัวน้ำมันจะมีคุณภาพดีทำให้เกิดระบบนิเวศที่ดีกับพื้นที่โดยรวมด้วยครับ และนี่ก็คือสวนที่อิงระบบนิเวศธรรมชาติ อันมีลำธารเป็นแกนกลางของโครงการ Jin Wellbeing ออกแบบโดยฉมาครับ สำหรับคนที่อยากจะติดตามรายการว่าผมจะพาไปดูสวนที่ไหนเป็นโครงการถัดไป อย่าลืมกด subscribe ในchannel ของ Mr.Oe. ครับ